สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรุ่นอะไรตามกันดูนะคะเฉลยมาแล้วกันมาถึงนี่แล้ว GLS 450D ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ไป มาที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเนี่ยเขาออกแบบคล้ายๆกับ G-Class เลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามีความบึกบึน แข็งแกร่งเหมือน G-Class ขึ้น คือกระจังหน้าเขาออกแบบเป็นสี่แถวแนวนอนชุบ Silver Shadow แล้วก็อีกทั้งยังเปลี่ยนกันชนค่ะ ลองสังเกตกันชนด้านล่างดูนะคะ เขาเปลี่ยนกันชนด้านล่างก็คือ เขาจะมีตรงช่องดักอากาศอะค่ะที่แตกต่างจากเดิมอันใหญ่ขึ้น แล้วก็ตรงช่องดักอากาศเนี่ยสีดำเงาตกแต่งให้เกิดความหรูหราอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตรงใต้กันชนตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาก็จะมีตัวเป็นคล้ายๆแผงป้องกันกันกระแทก ตรงนี้ขึ้นมาให้อีกอันหนึ่ง GLS 450D ตัวนี้ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับ X7 อะค่ะ ยุ่นจะทำการบ้านให้แล้วกันนะคะ ก็คือเราจะยาวกว่า 56 มิล แล้วเราจะกว้างเนี่ยคือแคบกว่า 44 มิล แล้วก็สูงกว่า 18 มิล ส่วนฐานล้อเราก็จะมากกว่า 30 มิลค่ะ ไฟคู่หน้าเป็นแบบ Multi Beam LED ส่วนล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 22 นิ้วค่ะ
ดูบึกบึนมาก
ดูประตูนะ Soft Close
จอด้านหน้ากว้าง 12.3 นิ้วมีให้ 2 จอ 1 และ 2 ส่วนด้านหลังเป็น 11.6 นิ้ว 2 จอ พร้อมหูฟังไร้สายให้อีก 2 ชุด ระบบเครื่องเสียงเป็นแบบ Burmester ลำโพง 13 ตัว แรงขับ 590 วัตต์ พร้อมระบบ Dolby Atmos มาดูด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น Wireless Charge แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเล่น Google Map Apple CarPlay Android Auto ได้ วางน้ำก็อยู่ด้านนี้ แต่นอกเหนือสิ่งใดเดี๋ยวมาให้ดูที่หน้าจอกันดีกว่า หน้าจอเราก็สามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ 3 แบบเช่นกัน แต่ที่เหนือกว่าสิ่งใด มีระบบ Off-road นี่ไง เปิดมา เราสามารถดูทิศทางของ Off-road ต่างๆ ได้ อาทิเช่น ความลาดชัน ความเอียงของรถ ทิศทาง แล้วก็มุมของพวงมาลัย เราสามารถดูได้หมดเลย เห็นไหม นี่มุมพวงมาลัย นี่ความลาดชัน ตัวนี้ทิศทาง ยังไม่แค่นั้น รถคันนี้มีกล้อง 360 องศา และเราสามารถที่จะดูอะไรใต้ท้องรถเราได้ ตัวนี้เราเรียกว่า transparent bonnet เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ มันคือยังไง อันนี้ไง ที่กี้บอกว่าเราจะมาดู transparent bonnet ยังไง ก่อนอื่นเรามาดูตัวนี้ก่อน ความละเอียดของเขาที่เขาให้ คือคิดว่ารถหรูขนาดนี้ แล้วมีฟังก์ชัน off road ขนาดนี้ มันสมควรราคาไหม จัดไปเลยค่ะ อย่ารอช้า ระบบการเลื่อนถลาย manual ลงเขา Parktronic ตัวเรากดกล้อง เห็นยัง เนี่ยเขาจะให้เราดูได้เลยว่า ใต้ท้องรถเราอ่ะมีอะไรขีดขวางหรืออะไรเพราะเวลาเราไปลุยๆเนี่ยมันอาจจะมีก้อนหินมีเศษไม้ดูได้เลยว่ามันสามารถที่จะทะลุใต้ท้องรถเราหรือเปล่าหรือเราขับผ่านไปได้หรือเปล่า ฟังก์ชันนี้ เยี่ยม ก่อนไปหน้าจออื่นนะคะพอดีเปิดมาเจอหน้าจอเนี้ยเฮ้ยมันเป็นการแบบ challenge ตัวเองจริงๆเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่เคยลองจริงเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครเคยลองแล้วฝาก คอมเมนต์มาหายุ่นบ้างบอกยุ่นบ้างว่ามันคืออะไรแลกเปลี่ยนความรู้กันบ้างนะคะ อีกทั้งยังมีฟังก์ชันต่างๆปรับระดับรถได้เวลาลงเขาทำยังไงเราสามารถมีให้หมดเลยนี่ อันนี้คือระบบขับเตือนในเลนที่คนถามว่ามีไหมมีไหมมีหมด ตัวแสดงผลหน้าจอเราสามารถปรับฟังก์ชันจากตรงนี้ก็ได้นะ เรามาดูแผงแอร์นะคะตรงนี้ค่ะแผงแอร์ค่ะเขาชุบ Silver Shadow คือการชุบ Silver Shadow แบบนี้การตกแต่งเนี้ยก็คือตกแต่งเหมือน Maybach ค่ะ Maybach แบบนี้เขาก็ตกแต่ง Maybach แบบนี้เลยดังนั้น GLS 450 เรา ข้างในดูคล้าย Maybach แล้วมันต่างกันนิดๆหน่อยๆเอง
ตอนนี้เรามาชมภาพข้างในกันดูไหมคะว่าภายในเป็นอย่างไรด้านหน้าตัวนี้ดูนั่งกว้างขวางสบายมากแล้วเรามาดูด้านท้ายนะคะด้านท้ายเนี่ยก็ยังคงนั่งสบายอยู่นั่งได้เบาะแถว2เนี่ย3คนนั่งได้สบายเลยค่ะส่วนถ้าเกิดจะไปนั่งต่อแถวหลังเนี่ยตอนนี้ยุ่นกำลังจะลองเปิดให้ดูนะคะก็แค่กดปุ่มปุ่มเดียวแล้วเก้าอี้ไฟฟ้าก็จะค่อยๆเลื่อนแล้วก็ยกขึ้น ให้เราเข้าไปแถวหลังด้านแถวที่3นั่งได้แต่ อาจจะนั่งไม่ค่อยสะดวกนะเพราะยังไงก็ทราบๆกันอยู่ว่ารถ7ที่นั่งมันไม่ใช่รถตู้นะมันเป็นรถแบบ SUV ก็นั่งได้ประมาณนี้ค่ะถามถึงความปลอดภัยด้านข้างก็มีแอร์แบ็กเห็นไหม ไม่ต้องกังวลใจส่วนเรื่องแอร์ช่องแอร์เนี่ยตรงเสากลางก็มีช่องแอร์ให้แล้วก็ไปตรงด้านบนก็มีช่องแอร์ให้ไม่ร้อนแน่นอนพอมาด้านท้ายหลังเนี่ยก็สามารถเก็บของได้ประมาณนึงไม่ได้ว่าใหญ่มากถ้าเกิดต้องการพับเบาะก็สามารถพับได้อีก
เบาะท้ายแถวที่3สามารถพับได้ด้วยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว 3R ก็คือ3แถว3ด้านขวา สังเกตดู ปุ๊บ ปล่อยมือ อะไรจะเกิดขึ้น เป็นไงลงไปแล้ว เรามาทดสอบ 3L แถว3ด้านซ้าย กดลงไปตึ๊ด สักพักนับ1 2 3 4ประมาณ5วินาที เขาก็จะพับลงไป เท่านั้นยังไม่เสร็จ แถว 2 L กดเข้าไป เกิดอะไรขึ้น โอ้โหอันนี้ทำงานเร็วมาก ไม่ถึง3วินาทีทำงานแล้ว แค่นี้ยังไม่พอ กดแถว2 R ปุ๊บ เข้าไป เห็นไหม อันนี้ทำการเร็วมาก ตอบสนองเร็วจริงๆ ป๊าบ พับเข้าไปแล้ว โอ้โห สรุปพับเรียบเลย ตอนนี้เราจะเอาขึ้น เอาขวาขึ้นก่อนแล้วกัน ดึงขึ้นมา เป็นไง ไม่ถึง2วิอ่ะ แบบขึ้นทันใจ อีกครั้งอีกครั้งหนึ่ง เอาแถว 2L แถว 2L นี่นะ แถว 2L ดึงปุ๊บ ปาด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 เลย ปาด 1 2 มาแล้ว มาแล้ว เป็นไง ขึ้นมาเลย อันนี้ไวเวอร์ สำหรับปุ่มแบบอยากทำทีเดียวเลยดูซิ อ กดเข้าไป เป็นไงดูจะอไหม อยังไง อยังไง เฮ้ย มันอจริงอะ 3แถวทำงานพร้อมกัน ปรูทำความเคารพนาน เป็นไง เสร็จแล้ว แต่เอาขึ้นน่ะ ลองดูซิเอาขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ปื๊ด กด ขึ้นพร้อมกันไหม เฮ้ย ขึ้นพร้อมกันได้หมดเลย คืออนี่คือขึ้นพร้อมกันหมดเลยเหรอ ขึ้นพร้อมกันหมดเลย 5 ตัว แถว2 แถว3 โอ้ อันนี้ทำงานสบาย เนี่ย ดีขนาดนี้ไม่ซื้อได้ไง ที่เก็บของด้านหลังเรามาดูตรงนี้เพิ่มเติม ก็มีช่องเก็บของใส่ เขามีช่องข้างล่างเนี่ยสามารถใส่ของได้อีกนะ มันโอเค ส่วนตรงนี้เขาก็ให้ตะข่ายมาด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นหมอน มีหมอนนิ่มๆให้ด้วย มีพยางอะไรต่างๆให้ ที่เก็บของไม่ใช่ว่าน้อยนะ ไม่น้อยนะ ส่วนมาด้านขวาท้ายเนี่ย เขาจะมีปุ่มตัวนี้เขียนแบบเหมือนเป็นใส่ชุดปฐมพยาบาลใช่ไหม แต่ตอนนี้ชุดปฐมพยาบาลไม่มีนะ เรามาเปิดดูกันเป็นอะไรนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ เป็นฟิลไง ตัวนี้เป็นชุดฟิล ยังไม่จบด้านท้าย ตัวนี้เป็นซ็อกเก็ตสำหรับใส่ที่ชาร์จไฟได้ด้วย เป็นตัวเสียบชาร์จไฟได้อันนึง
เนี่ย เราก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า GLS น่าใช้ดีแค่ไหนนะคะ อย่าลืมค่ะ ครั้งหน้าซื้อรถเบนซ์เพื่อนซื้อรถเบนซ์เราซื้อรถเบนซ์ครอบครัวเราซื้อรถเบนซ์อย่าลืม Yunadvisor เบนซ์ส่วนลดค่ะ Yunadvisor รถเบนซ์เป็นส่วนลดค่ะ Yunadvisor รถเบนซ์เป็นส่วนลดค่ะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย Yunadvisor รถเบนซ์เป็นส่วนลดค่ะ